เย้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ Channel cloudy29 ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันกับพี่ฟ้าอีกแล้วเป็นประจำทุกวันเลยนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ พี่ฟ้าได้เดินทางมาถึง EP ที่ 6 แล้ว ใช่ไหม ใช่ EP ที่ 6 หรือเปล่านะคะ พี่ฟ้าไม่แน่ใจ ทำไปแล้วก็ลืมไปนะคะ <laughs> ลืมไปกระทั่ง EP ตัวเองอย่างเงี้ยเหรอ โอเค จะบอกว่าตอนนี้นะคะ บ้านของเราก็มีอะไรคะเนี่ย ห้องนอนนะคะ เป็นห้องนอนที่ค่อนข้างจะธรรมดา แต่ก็พอนอนได้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันก่อนนะคะ แล้วก็มีนี่เตาเผา เป็นห้องครัว ห้องครัวอะไรทำไมมาอยู่ตรงนี้ คือพี่ฟ้ายังไม่ได้จัดระเบียบอะไรมากนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เก็บของแล้วเป็นโต๊ะคราฟ เดี๋ยวว่าวันนี้เราจะมาขยายพื้นที่กันค่ะ เพราะว่าที่เป็นอยู่เนี่ย มันยังกว้างไม่สะใจพี่ฟ้าเลยนะคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเราไปเริ่มจากการทำห้องครัวกันก่อน ขึ้นไปเลย โอเคค่ะ นี่ แล้วเราก็ตีตรงนี้นะคะ ออกไปก่อน คือพี่ฟ้าอยากให้แบบมันยาวกว่านี้นะคะ แล้วก็อยากจะใส่กระจกให้มันสวยๆด้วยนะคะ ที่เรามองออกไปแล้วเห็นข้างนอกอะ่ะ อ๋อ พี่ฟ้าไปตีทอชทำไมอ่ะ อย่างนี้ก็มืดนะสิคะ โอเคค่ะ เราเก็บเตียงไว้ก่อนนะคะ เอาผนังโปร่งๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะตีหินทั้งหมดเนี่ย3ชั้นนะคะ 3ชั้นขึ้นไป แต่พี่ฟ้าไม่รู้นะว่ามันจะไปสุดตอนไหน แต่ว่าตรงข้างล่างอะตรงห้อง ตรงข้างล่างของเราอีกชั้นล่างนะคะ มันก็อีกแป๊บเดียวก็คือสุดแล้ว หวังว่าข้างบนก็คงจะเป็นอย่างนั้นเนาะ ไม่งั้นเราคงขุดกันบานแน่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ พี่ฟ้าติดไฟก่อน จะได้มองกันเห็นชัดๆไปเลยนะคะ โอเค ตีไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้หินกลับมาไว้ในตัวของเราอีกมากมายเลยนะคะ เยอะจนไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะคะตอนนี้ จะถึงหรือยังนะ ใกล้ทะลุหรือยัง แอบมีถ่านอยู่ตรงนี้นะคะ ก้อนหนึ่งนะ แต่ว่ามันเป็นพื้น เอ๊ะ พี่ฟ้าได้ยินเหมือนเสียงน้ำไหลเลย อ๋อ นี่ไง เย้ ทะลุออกมาแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนด้วย อ่ะ โอเค เราตีมาถึงที่สุดแล้วล่ะค่ะ พอดีเลยค่ะ ตรงนี้พี่ฟ้าจะใช้เป็นระเบียงนะคะ ระเบียงของชั้น2 อุ๊ย เซฮายกับซอมบี้หน่อย เย่สมน้ำหน้าแกขึ้นมาทำอะไรบนนี้ไม่ได้หรอก ได้แต่ยืนมองนะคะ เย่โอเคค่ะ ตีไปเรื่อยๆเลยนะคะ ข้างบนก็ควรจะเอาออกนะ อุ๊ย พี่ฟ้ากลัวตกอะ่ะ ไม่ชิดริมก่อนนะคะ ชิดริม อย่าเสี่ยงนะคะ อ่ะโอเค เสียงเหมือนน้ำตกเลย แสดงว่าตรงนี้มาแล้วค่ะ มาแล้ว ไอตัวนี้มันจะยิงเราหรือเปล่า ที่หยุดไม่ใช่อะไรนะคะ พี่ฟ้ากำลังหยุดดูอยู่ว่ามันจะยิงเราหรือเปล่า โอเค ตอนนี้เรานะคะ เราควรจะใส่กระจกตรงนี้เลยดีไหม แต่ว่ามันก็จะดูแคบๆนิดนึงนะ เดี๋ยวนะคะ เอางี้ดีกว่า อ้าว กดเปลี่ยนมืออีกแล้ว อ่ะ พี่ฟ้าตีตรงนี้ออกไปนิดนึงนะคะ เหมือนมันเล็งธนูมาแล้วนะ ใช่ไหม อย่าตกนะคะ พี่ฟ้าห้ามตกเด็ดขาดเลย อ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวออกมาดูตรงนี้หน่อย อ๋อ ตรงนี้มีน้ำตกพอดีเลยค่ะ เราโชคดีมากๆเลยนะคะเนี่ย หายากนะคะ บ้านใครที่อยู่ติดน้ำตกขนาดนี้นะคะ ตีไม่ถึงนะคะ ถ้าเดินไปอีกพี่ฟ้าต้องตกแน่ งั้น ต่อไปก่อน เพื่อที่จะไปตีนะคะ ยังไม่ถึงอีก เพิ่มไปก่อนค่ะ เพิ่มไปก่อน นี่ เรียบร้อย โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราใส่กระจกกันเลย สลับมือ เอาวางไว้ตรงนี้นะคะอ่ะ เดี๋ยวนะหนูจะมาเป็นแง่งอะไรแบบนี้คะ อ๋อ หรือว่าเป็นเพราะว่ามันมีอันนี้ ไอตัวนี้ปิดอยู่อ่ะ เดี๋ยวพี่ฟ้าตีออกก่อน โอเคค่ะ โอเค เย้ เราได้ระเบียงแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็ควรจะตีออกไปเหมือนกันนะว่าไหม ควรไหมคะ หรือว่าแค่นี้พอแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำห้องนอนก่อนดีกว่า ห้องนอนใหม่ของพี่ฟ้า ต้องไฉไลกว่าเดิมแน่นอน โอเค เริ่มทุบตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วกันค่ะ อ๋อพี่ฟ้าต้องทุบไฟทิ้งก่อน แต่ตอนนี้สว่างพอดีนะคะอ้าแตกอีกแล้ว เดี๋ยว ขอตัวลงไปข้างล่างทำเครื่องมือก่อนค่ะ อ่ะโอเค แตกง่ายมากๆเลยนะคะหรือว่าพี่ฟ้าใช้งานหนักไป ก็คงใช่อะเนาะ โอเคเรียบร้อยกลับ นี่ อ่ะตีต่อเลยค่ะ เดี๋ยวห้องนอนเนี่ยเราจะทำหน้าต่างด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวตีออกไปทางนี้ ให้มันไปสุดที่ปลายเหมือนกันเราจะได้เป็นห้องนอนเราก็จะได้มีวิวอ้าวแล้วพี่ฟ้าตีตรงนี้ทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจตัวเองเลยนะคะ อันนี้มันเหมือนคนละประเภทเลยอ่ะ มันเหมือนไม่ใช่หินเดียวกันนะ อ้าวใช่หรอชื่อมันเหมือนกันใช่ไหมคะแต่ทำไมมันลายไม่เหมือนกันนะหรือว่าลายเหมือนกันแล้วพี่ฟ้าตาลายไม่เหมือนเนาะไม่เหมือนใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลองเอาอีกอันนึงใส่นะคะ ไหนลอง ลายมันไม่เหมือนเดิมจริงๆด้วยอ่ะแต่ไม่เป็นไร ขุดไปก่อนค่ะ นี่ อ้าว ไปเผลอใส่กระจกอีกแล้ว ขุดไปเลย นี่ค่ะเราเจอพื้นแล้วนะคะแต่ว่า นี่สว่างแล้วค่ะอ๋อไม่สิ ไม่สิตรงนี้ เราก็ใส่กลับไปเป็นเหมือนเดิมดีกว่า อ่ะแล้วก็ข้างล่างก็ ไม่เอาเป็นระเบียงนะคะไม่เอา เอ้ยทำไมมันวางอย่างเงี้ย สรุปว่าพี่ฟ้าเสียกระจกเพราะความโง่ของตัวเอง โอเคค่ะเอาใหม่เอาใหม่ ขอแก้ตัวหน่อยค่ะ แล้วเราก็เอาหินมาวางตรงนี้ แล้วตรงนี้เราจะใส่กระจก แต่ตอนนี้ กระจกไม่มีนะคะ มันหมดไปแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปทำข้างล่างแล้วกันค่ะอ่ะเดี๋ยวขุดไปด้านกว้างก่อน ตอนนี้บ้านเราเนี่ยมีแต่สีที่เป็น สีไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ เป็นสีหินทั้งนั้นเลย แล้วก็เป็นสีหิน <laughs> คำนี้แปลกๆไหม เป็นสีหินทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไว้เราทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปหาแร่มาตกแต่งบ้านกัน โอเคไหมคะ จะได้ดูแบบโอเคกว่านี้หน่อยนะคะ อ่ะโอเค พอหรือยังคะเนี่ย ความกว้าง อ่ะเดี๋ยวพี่ฟ้าลองวางเตียงก่อน วางตรงไหนดีคะ อ๋อ เดี๋ยวทุบตรงนี้ออกก่อนแล้วใส่กระจกอีกดีกว่า โอเคค่ะ แล้วก็วางเตียงไว้ตรงกลางตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราลงไปทำกระจกกันเลยค่ะ พี่ฟ้าได้ยินเสียงวัวนะเมื่อกี้ เดี๋ยวพี่ฟ้าก็มีแพลนจะเลี้ยงสัตว์บนเขาของเราเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ขอทำบ้านให้โอเคก่อน แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาทำฟาร์มกันค่ะ นี่ เอ้ย พี่ฟ้าวางผิดอีกแล้ว คนอะไรผิดตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ โอเค ข้างบนได้อีกไหม ทำไมมันมั่วซั่วแบบนี้ล่ะ ไอ้แง่งๆเนี้ย พี่ฟ้าจะวางตรงนี้ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวทุบตรงนี้ออกไปก่อน นี่ บ้านเราเนี่ยกลายเป็นโมเดิร์นไปเลยนะคะ นี่ เยี่ยมไปเลย อ้าว แต่ถ้าข้างล่างได้อีกก็โอเคมะ โอเคไหมคะ เดี๋ยวลองดู เย้ย ทำผิดอีกแล้วนะคะ มันไม่ได้แล้วอ่ะ หรือว่าพี่ฟ้าวางไม่เป็น มันควรจะวางตรงไหนอะคะ นี่ อ๋อ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร เอาหินเหมือนเดิมแล้วกัน อ่ะ โอเค เย้ เห็นไหมคะ ตอนนี้ห้องนอนเราก็ดูมีอะไรขึ้นมาแล้ว นี่ออกมาก็ยังเจอระเบียงอีกนะคะ เป็นบ้านที่ธรรมชาติสุดๆไปเลย โอเค ต่อมาถึงเวลาของห้องครัวดีไหมคะ ห้องครัวอยู่ตรงนี้ดีกว่า เข้าบ้านมาก็จะได้เจอห้องครัวเลยนะคะ เอาไว้เรามีวัตถุดิบอะไรเนี่ย แล้วเราก็ จะได้มาทำอาหารทานกัน ตอนนี้พี่ฟ้าอยากทำเค้กมากๆเลยนะคะ แต่ว่า เราต้องเลี้ยงวัวเพื่อเอาน้ำนมก่อนใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีวัวเลยนะคะ ตรงนี้ตีไม่ได้สิ ยังไม่ได้ เพราะว่า อุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ตีนะคะ ตรงนี้ไม่ตี มันจะแบบอ๋อแต่เป็นกระจกมองเห็นห้องครัวก็โอเคนะ อ่ะโอเคค่ะ ไหนลองใส่กระจกสิ ตรงนี้บานหนึ่ง ตรงนี้บานหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาเตาเผามาเลยค่ะ กดผิด นี่แน่ ย้ายคุณเตาเผามาตั้งไว้ตรงนี้ ตรงไหนดีคะ ตรงนี้ดีไหมเอ่ย ตรงนี้ก็ดีนะ เราควรจะมีสัก2เตาดีไหมคะ แต่ตรงนี้มันแคบไปเนาะ พี่ฟ้าว่ามันแคบไปจริงๆ อ๋อ ตรงนี้เราทุบได้อีกนะคะ ลองดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะแคบไป ตรงนี้ก็ใส่กระจกแล้วกันค่ะ ตอนนี้เราเหลือกระจกแค่แผ่นเดียวเอง เอ้า ไงเป็นงี้ล่ะ อ๋อ กระจกหมด ขอกลับมาคราฟกระจกอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เย้ย ไม่พอ ขาดอีกอันนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาทรายไปเผานะคะ เอาทรายไปเผาเพื่อทำกระจกอีกรอบ โอเค เริ่มกันเลย ใส่ถ่านลงไปค่ะ เย่ ลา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  เสร็จแล้ว อ๋อ เสร็จแค่อันเดียวเองเหรอเนี่ย อ๋อ พี่ฟ้าใส่แค่อันเดียวนะคะ อ่ะ ใส่ไปเยอะๆเลย นี่ จะเล่าให้ฟังว่าวันนี้พี่ฟ้าไปทำบัตร MRT มา มีน้องๆคนไหนเดินทางด้วย MRT แบบพี่ฟ้าหรือเปล่า เราอาจจะเจอกันก็ได้นะคะ เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยพี่ฟ้าจะต้องใช้บริการ MRT ไปตลอดตลอดเลยนะคะ ถ้าเจอกันก็อย่าลืมทักพี่ฟ้าแล้วกันนะคะ เอ๊ะ หรือว่าน้องๆบอกว่ายังไม่เคยเห็นหน้าพี่ฟ้าเลย อยากเห็นหน้าพี่ฟ้ามากเลย มีหลายคนทักเข้ามาแบบ อยากเห็นหน้าพี่มากเลยครับ อยากเห็นหน้าพี่ฟ้าจังเลยอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ยังไงได้เจอกันแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ย อดใจรอแป๊บหนึ่งนะคะ น้องๆอาจจะเจอแล้วตกใจพี่ฟ้าก็ได้ อันนี้พี่ฟ้าก็กลัวนะ กลัวน้องๆจะกลัวหน้าพี่ฟ้านะคะ <laughs> เพราะว่าพี่ฟ้าหน้าตาน่ากลัว ล้อเล่น จริงๆแล้วเขาเป็นคนน่ารัก เย่ เสร็จแล้วค่ะ วางกระจกนี่มันเป็นงานยากของพี่ฟ้าเลยนะเนี่ย ทำไมมันเป็นเหลี่ยม อ๋อ มันเป็นหักศอก เป็นอย่างนี้ งั้นเรา เอาเตาเผามาไว้ซอกนี้ โอ้โห ลงตัวพอดีเลยค่ะน้องๆ เผาไปด้วย เห็นวิวไปด้วยนะคะ พี่ฟ้าว่าทำเตาเผาเพิ่มอีกอันดีกว่าไหม เพื่อความสวยงามนะคะ ห้องครัวเราจะได้ดูเต็มๆ เดี๋ยว ใส่เยอะอะไรเบอร์นี้ มันจะทำกี่เตากันคะพี่ พี่ฟ้าไม่ได้ขายเบเกอรี่นะคะ ที่จะทำเตาเยอะขนาดนี้ เก็บเลยค่ะ โอเค เอาเตามาวางซ้อนกันตรงนี้ อุ๊ปส์ กดผิดอีกแล้ว เย้ย อ๋อ เพราะว่าเราไปคลิกขวา นี่เรียบร้อย เย้เย้เสร็จแล้ว เดี๋ยวนะคะ นี่กำลัง พระอาทิตย์กำลังจะตกดินอีกแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แค่ปรับปรุงบ้านแต่ก็ถือว่าเป็นผลการปรับปรุงที่โอเคมาก ขึ้นมาดูชั้น2ก็จะมีระเบียง เข้ามาตรงนี้เป็นห้องนอนแถมยังมีหน้าต่างบานใหญ่อีก แต่ว่าทำประตูห้องนอนกันดีกว่าค่ะ จะได้ดูแบบเป็นสัดเป็นส่วนนิดนึงนะ พี่ฟ้ามีประตูเหลืออยู่อันนึงพอดีค่ะ วางไปเลย เย้ แล้วก็เปิดประตูเข้าไปแล้วก็นอน เราจะได้ปลอดภัย2ชั้นนะคะ เผื่อบางทีเนี่ยเราซอมบี้อาจจะพังประตูแล้วเข้ามาได้ <laughs> คิดในแง่ร้ายไว้ก่อนนะคะ โอเคเรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นผลการปรับปรุงบ้านล่าสุดของพี่ฟ้า นี่เรามีห้องครัวแล้ว ต่อไปเราทำห้องเก็บของกันเลยดีกว่า เราจะขยายจากตรงนี้ล่ะค่ะ เริ่มทุบจาก ตรงไหนดี ฝั่งนี้แล้วกันค่ะ ชึบ ยังเล็กไปไหม เอาลึกกว่านี้หน่อยนะคะ ว้าว ไฟดับเลย แล้วก็ บางทีเนี่ยเราออกไป หาอะไรมาเยอะๆ เราต้องเผื่ออนาคตด้วยนะ ทำห้องนี้ให้กว้างๆเลยค่ะ จะได้มีหลายๆอันนะคะ จะได้ดูโออาพี่ฟ้าจะได้ดูเป็นคนที่มีฐานะดีขึ้น ฐานะยากจนหรือเปล่า <laughs> โอเคค่ะ เย้ย ใช้ขวานสิ ไม่จำเลย อู้ นี่มันจะหลุดออกมาหมดเลยเหรอคะ แล้วมันจะไปอยู่ไหนอ่ะ กล่องพี่ฟ้าก็หายแล้วของพี่เดี๋ยว ไม่ อ๋อ โอเคเอาใหม่นะคะไม่เราจะไม่เสียกล่องเด็ดขาดเอากล่องค้ามาวางก่อน ตอนนี้พี่ฟ้าเริ่มสับสนกับตัวเองแล้วนะคะ โยนขวานทิ้งไปก่อนจะพูดถึงเรื่องโยนมีน้องคนหนึ่งมาแนะนำพี่ฟ้าเป็นผู้หญิงว่าการโยนทั้งหมดมันทำยังไงแต่บอกว่าพี่ฟ้าต้องขอโทษไว้ก่อนเลยตรงนี้ลืมอีกแล้วค่ะ ขี้ลืมอะไรขนาดนี้คะพี่ฟ้าแต่ว่าลืมจริงๆนะคะ เดี๋ยว นี่ค่ะอีกอันนึงเนี่ย เดี๋ยวพี่ฟ้าจะกลับไปอ่านใหม่ในคอมเมนต์น่าจะเป็นคลิปที่แล้วหรือว่า ก่อนที่แล้วอะไรสักอย่างนะ ที่พี่ฟ้าบอกว่าที่พี่ฟ้าแบบค่อยค่อยโยนไปทีละอันแล้วน้องเขาบอกว่านี่ทำอย่างนี้ดีกว่านะคะพี่ฟ้านี่แนะนำดีมากๆเลย ขอบคุณมากนะคะที่แนะนำกันโอเคตอนนี้เราเก็บ อันนี้ไปก่อน อาหารอ๋อเอางี้ละกันตรงนี้เป็นอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ต่างๆพวกหินพวกอะไรอย่างเงี้ยที่เรายังไม่ได้ใช้อ่ะเก็บไว้ตรงนี้เลยค่ะกล่องนี้ ข้างบน จะได้เป็นสัดเป็นส่วนเวลาหยิบมาใช้จะได้ง่ายๆนะคะ เย้ย พูดถึงเรื่องเก็บของเป็นสัดเป็นส่วนตอนเด็กๆอ่ะทุกคนนะต้องมี อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรกล่องของเล่นใช่ไหมที่แบบเป็นกล่องแล้วก็ใส่ของเล่นเราข้างในพี่ฟ้าจำได้เลยว่ามีครั้งหนึ่งเนี่ยพี่ฟ้าเอากล่องของเล่นเนี่ยออกมาเล่นปกตินะคะแล้วก็คือมันเยอะมาก เยอะจนแบบ ขี้เกียจเก็บพอเล่นแล้วขี้เกียจเก็บรู้ไหมพี่ฟ้าทำยังไงไม่ควรจะทำตามนะคะพี่ฟ้าเตะทิ้งทั้งหมดเลยอะทั้งกล่องอะแล้วทีนี้แม่ก็ตีแล้วพี่ฟ้าก็ต้องมานั่งเก็บอีกรอบนึงนะคะ เป็นเรื่องตลกมากๆเลยอะเตะกล่องของเล่นมีที่ไหนนี่ใส่เสียสุดๆไปเลยน้องๆไม่ควรเตะนะคะ ให้พี่ฟ้าเตะคนเดียวพอ ต้องโดนคุณแม่ตีนะคะพี่ฟ้าถึงจะยอมเก็บแย่จริงๆโอเคเก็บของเพิ่มเลยค่ะ ทองของพี่ฟ้า เป็นอะไรที่ล้ำค่ามากเมล็ดพันธุ์เอามาไว้ตรงนี้ ข้าว ทรายมีอีกกล่องนึงเหรอคะเนี่ย บีทรูท แล้วก็เมล็ดพันธุ์อีกอย่างหนึ่ง วางผิดโอเคค่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ กล่องหนึ่งแล้วก็วางตรงนี้ได้ไหมอ่ะเอาไม่ได้แล้วหรอ มากสุดแค่2กล่องเหรอคะหรืออะไร หรือว่าให้พี่ฟ้าวางตรงนี้ แล้วก็ทำเพิ่มดีกว่า จะได้เนี่ยทำไมมันเยอะแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะประชดทำทุกอย่างเลยดีไหมทั้งหมดเลยดีไหม เย่เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้ก็เก็บของได้อีก แต่ว่าตอนนี้ อย่าเพิ่งเก็บเลยนะคะ จะเยอะไปแล้วนะ อ่ะ เก็บขวานขึ้น เย้ ตอนนี้นะคะ บ้านของเราเนี่ยได้สมบูรณ์แบบขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้ว โอเคใช่ไหมน้องๆ คิดว่ามันโอเคใช่ไหมคะ อ่ะ นี่ มีห้องเก็บของ เหลือห้องนั่งเล่นนะคะ เหลือห้องนั่งเล่นที่พี่ฟ้ายังไม่ได้ทำ แต่ว่าพี่ฟ้าไม่รู้ว่าทำโซฟายังไงอะ่ะ มันก็คงไม่มีอะไรที่ทำให้เป็นโซฟาเลย แล้วก็คงต้องใช้ไม้มาต่อให้รูปร่างมันเหมือนโซฟาเอาใช่ไหม โอเคค่ะสำหรับวันนี้ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เป็นการปรับปรุงบ้านครั้งใหญ่ของพี่ฟ้าเลย แล้วก็ได้พื้นที่ที่กว้างขึ้นนะคะ แล้วก็มีกล่องเก็บของเยอะขึ้น ห้องนอนสวยขึ้น แถมบ้านยังดูโมเดิร์นขึ้นอีกด้วยค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามนะคะน้องๆ บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้พี่ฟ้าต้องขอลาไปก่อน รอติดตาม EP หน้า อ๋อ จะบอกว่า EP หน้าพี่ฟ้าจะคงจะเริ่มทำสวนผักกันแล้วล่ะค่ะ เขาเรียกว่าฟาร์มใช่ไหมโอเค คลิปหน้า EP หน้าพี่ฟ้าจะเริ่มทำฟาร์มกันแล้ว รอติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ